สรุป Germinal เมื่อความอดอยากผลักดันให้คนงานลุกขึ้นสู้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกที่มืดมิด หม่นหมอง แต่เต็มไปด้วยไฟแห่งการต่อสู้ กับวรรณกรรมคลาสสิกของเอมิล โซลาเรื่อง Germinal ครับ ลองจินตนาการดูนะครับวรรณยุคอุตสาหกรรมที่กำลังเฟื่องฟู มีกลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งที่ต้องทำงานหนักแทบตายในเหมืองถ่านหินอันมืดมิดและอันตราย แลกกับค่าแรงที่แทบไม่พอกินพอใช้ เหมือนกับที่เราเห็นปัญหาค่าแรงขั้นต่ำหรือชีวิตคนทำงานรายวันที่ต้องดิ้นรนในยุคปัจจุบันนี่แหละครับ Germinal จะพาเราไปสัมผัสชีวิตของคนเหล่านั้น และการลุกฮือครั้งยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนสังคม เอเทียน จากคนไร้บ้านสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเอเทียนลองติเย ชายหนุ่มผู้ตกงานและไร้ซึ่งอนาคต เดินทางมาถึงเมืองทำเหมืองแห่งหนึ่งในฝรั่งเศส เขาเหมือนกับบัณฑิตจบใหม่ที่ต้องหางานทำในยุคนี้ ที่บางครั้งก็ต้องไปทำงานในสายอาชีพที่ไม่ได้ตรงกับที่เรียนมา หรือต้องยอมรับสภาพการทำงานที่ไม่ได้ดีนัก เพื่อความอยู่รอด เอเทียนได้งานเป็นคนงานในเหมืองถ่านหินเลอวอเรส และได้เห็นสภาพชีวิตที่แสนจะลำเค็ญของเพื่อนร่วมงาน ทั้งความยากจน หนี้สิน ความเจ็บป่วย และความตายที่เคลือบคลานเข้ามาทุกเมื่อ เหมือนกับที่เราได้เห็นเพื่อนร่วมงานต้องทำงานหนัก แต่ได้ค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรมนั่นแหละครับ ชีวิตในเหมืองมันไม่ใช่แค่การทำงานเท่านั้นนะครับ มันคือการต่อสู้กับความตายทุกวินาที ทั้งความมืดมิด แก๊สพิษ และความเสี่ยงที่เหมืองจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ ด้วยความยุติธรรมในจิตใจ และความรู้เรื่องสังคมนิยมที่เขาได้เรียนรู้มาบ้าง เอเทียนจึงเริ่มปลุกระดมให้คนงานเหมืองลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อสิทธิและชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนกับนักเคลื่อนไหวทางสังคมในยุคนี้ ที่พยายามรวบรวมคนให้ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิที่ควรได้นั่นแหละครับ การนัดหยุดงาน จุดระเบิดแห่งความหวังและโศกนาฏกรรม เมื่อนายจ้างตัดสินใจลดค่าแรงลงไปอีกขั้น มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้คนงานทนไม่ไหว พวกเขาตัดสินใจนัดหยุดงานครั้งใหญ่ เหมือนกับที่สหภาพแรงงานตัดสินใจออกมาประท้วงเรียกร้องความเป็นธรรมนั่นแหละครับ แต่มันไม่ใช่แค่การหยุดงานเพื่อประท้วงธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือการเดิมพันด้วยชีวิต และอนาคตของครอบครัว การนัดหยุดงานครั้งนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ มันเต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความอดอยาก การปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ และความแตกแยกภายในกลุ่มคนงานเอง บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย เพราะกลัวจะไม่มีกิน เหมือนกับทุกวันนี้เวลาเราเห็นการประท้วงใหญ่ ๆ ที่บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็คัดค้านเพราะเกรงจะกระทบชีวิตตัวเองนั่นแหละครับ โซล่าบรรยายภาพความทุกข์ทรมานของคนงานได้อย่างถึงพริกถึงขิง เขาไม่ได้โลกสวยนะครับ แต่เขาทำให้เราเห็นถึงความจริงที่โหดร้ายของชีวิตชนชั้นแรงงานในยุคนั้น เหมือนกับสารคดีตีแผ่ชีวิตคนชายขอบในยุคปัจจุบัน ที่ไม่ได้มีแต่เรื่องสวยงาม แต่มีทั้งความเจ็บปวดและความหวังปะปนกันไปนะครับ เมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง แม้การนัดหยุดงานจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมและความพ่ายแพ้ของคนงาน แต่โซล่าไม่ได้ต้องการจะบอกว่าทุกอย่างจบสิ้นนะครับ ชื่อเรื่อง Germinal ที่แปลว่า การงอกเงย หรือการเริ่มต้น สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดว่า แม้ความพ่ายแพ้ในวันนี้ อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งชัยชนะในวันหน้า เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้น จากความพยายามของคนบางกลุ่ม ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และประโยคเด็ดจากหนังสือที่ผมอยากจะยกมาให้ทุกคนได้ฟังก็คือ The day was dawning, and out of the earth a black avenging army of men was slowly rising, germinating in the furrows, growing up into the next century. รุ่งเช้ามาถึงและจากพื้นดิน กองทัพคนผิวดำผู้พยาบาทกำลังค่อยๆ ผุดขึ้นมา งอกเงยขึ้นในร่องดิน เติบโตขึ้นสู่ศตวรรษหน้า ประโยคนี้มันทรงพลังมากนะครับ มันคือภาพของความหวังที่แม้จะอยู่ในความมืดมิดที่สุด แต่มันก็บอกเราว่าเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงได้ถูกหว่านลงไปแล้ว และมันจะเติบโตขึ้นเพื่อต่อสู้ในอนาคต เหมือนกับที่เราเชื่อว่าวันนี้อาจจะยังไม่ชนะ แต่พรุ่งนี้เราจะสู้ต่อ ท้ายที่สุดแล้ว แม้คนงานจะกลับไปทำงานในเหมืองด้วยความบอบช้ำ แต่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาก็ยังคงอยู่ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่โซล่าต้องการจะบอกเรา ซึ่งผมอยากให้ทุกคนไปตามอ่านในหนังสือเอง เพราะมันเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าทึ่งและประเด็นที่ชวนคิดอีกมากมายครับกำลังใจและข้อคิดสำหรับคนยุคนี้ เรื่องราวของ Germinal ให้ข้อคิดที่สำคัญกับเราในยุคปัจจุบันนะครับ พลังของคนตัวเล็ก แม้เราจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่คนตัวเล็ก ๆ ในสังคม แต่เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อคนตัวเล็ก ๆ รวมพลังกัน ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยิ่งใหญ่ได้ เหมือนกับแคมเปญในโซเชียลมีเดียที่ขับเคลื่อนด้วยคนธรรมดา แต่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ความสำคัญของสิทธิแรงงาน ในยุคที่ AI และระบบ automation เข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์ Germinal เตือนให้เราเห็นถึงคุณค่าของแรงงานมนุษย์ และความสำคัญของการปกป้องสิทธิแรงงานไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ ความหวังในความมืดมิด แม้เรื่องราวจะหม่นหมอง แต่ก็มีแสงแห่งความหวังปรากฏอยู่เสมอ มันสอนให้เราไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน และเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นได้เสมอ ตราบใดที่เรายังคงงอกเงยและเติบโตต่อไป Germinal เป็นมากกว่าแค่นิยายเกี่ยวกับคนงานเหมืองถ่านหินนะครับ มันคือบทกวีแห่งการต่อสู้ของมนุษย์เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น มันคือการสำรวจระหว่างความสัมพันธ์นายทุนกับแรงงาน และการตั้งคำถามถึงความยุติธรรมในสังคม ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบนิยายแนวสังคมที่เข้มข้น สมจริง และกระตุ้นความคิด Germinal คือหนังสือที่คุณไม่ควรพลาด รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความรู้สึกร่วมและแรงบันดาลใจในการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนครับ นี่เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของเรื่องราวทั้งหมดในหนังสือเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายตัวละคร หลายเหตุการณ์ และหลายประเด็นที่รอให้คุณไปสัมผัสด้วยตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ